บอสถ่ายอะไรครับ
อ๋อถ่ายวันนี้จะขายขาไก่หาเงินเดือนให้พนักงาน
ขายขาไก่หาเงินเดือนให้พนักงานนะครับ
ใช่เพราะว่า
นี่เลย
นี่เอาเท่าไหร่เท่าไหร่ไหนบอกหน่อย
อันนี้ราคา15 บาทเองครับ
15 บาท
ถูกแล้ว
คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มเลย
ไหนกินให้ดูหน่อย
ได้
<laughs> นี่การจัดแสงนะครับผมร้านฟิล์มนะให้เช็คให้ดูเฉยๆนะนี่ให้ดูเฉยๆ ลงคลิปสั้นๆนะครับให้ดูแสงไฟร้านฟิล์มนะครับอ่ะ นี่จอ touch screen นะครับถ่ายปุ๊บเลือกรูปได้เลย
ใครสนใจมาซื้อได้เลย
ไม่ใช่มาซื้อขาไก่นะมาถ่ายรูป
มาถ่ายรูปแล้วก็ซื้อ
อะไรซื้ออะไรอ่ะบางซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อดีเลย
นี่ขาไก่คุ้มแน่นอนถ่ายรูปเสร็จแล้วซื้อขาไก่กับกินที่บ้าน
มีของฝากนะจากร้านฟิล์ม
เป็นไงล่ะ
อร่อยครับชิมแล้วชิมแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหม
นี่คุ้มนะ
อร่อยครับ
ถามรสชาติหน่อย
รสชาติ
รสชาติเป็นไง
เหมือนขาไก่ครับ
ขาไก่จริงไหม
จริงจริง
แบบไหนอ่ะ อารมณ์กับ KFC เนี่ย
คนทำสติ๊กเกอร์ต้องกินก่อน อร่อยอร่อยต้องลองต้องลอง
จริง
ครับวันนี้มาเจอกับขาไก่15 บาทของร้านฟิล์มนะครับ15 บาทเป็นของฝาก เนี่ย เป็นของฝากของขวัญให้กับ เพื่อนๆที่บ้าน
ใช่
มีเยอะไหมมีเยอะไหม
อันนี้
เดี๋ยวหาคนประเดิมก่อนหาคนประเดิม
บริการหน่อยเดินเข้าเซเว่นเลยไป เดินไปขายในเซเว่น มา
ก็หน้าเซเว่นก่อนหน้าเซเว่นก็ไม่ขาย พาเดินพาเดิน
ขายพนักงานเซเว่น
เนี่ยคนทำงาน ก็หาหน้า
ได้เลย สักครู่ครับ
ใคร
หาลูกค้าอยู่
ใครไม่โชคร้ายแล้วคนเดินมารู้จักพ่อก็สั่งมา
ขาไก่ไม่ชอบค่ะ
ใครแล้วคนนะมีไหม ทำไมไม่คุ้นหน้าใครเลย เอาไปพาไปดูที่ซอยละไม้ที่มีใครมา บังคับซื้อ บังคับซื้อ15 บาทเนี่ยบังคับซื้อ บังคับซื้อโอ้ยคนสวยซื้อ โอ้ มีน้ำใจสวยแล้วมีน้ำใจด้วย
นี่คนละถูกได้นะ
โอ้โห ทอนไหมครับอ๋อ15 บาทพอดี ยังไงล่ะกดได้ไหมกดได้กดยากไหม แพ็กเกจอย่างดีมันซีน
ซีนอย่างดีใช่
ใช่เหรอครับโอ้โห
เอาเร็วจะออกไหมอ๋อ
เห็นไหมโอ้อย่างนี้เลยลองดูดิกินนี้อร่อยไหมอร่อยไหมลองดูรสชาติไหมแม่ลองกินไหมสองปากเลย
นี่ ชิมเหรอ อืม อร่อยมาก
โอ้โห
ไปกลับ
ไป
ไปชิมเลยครับ
ขาไก่
ชิมไหม ปิด
อร่อยไหม
โอ้
อร่อยอ่ะ
ย
ไม่ต้องเลยโอเคครับ
อร่อยนะครับผมจริง
ครับ